สวัสดีคุณที่รัก ความรักขยายจากความเป็นอยู่ของฉัน ถึงคุณ ฉันเทวทูตไมเคิล เป็นความสุขที่ได้อยู่กับคุณ นี่เป็นช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อน และละเอียดอ่อนของการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เป็นช่วงเวลาที่ต้องมีความรักอันยิ่งใหญ่ ไม่มีเงื่อนไข และการรักตัวเอง อาณาจักรนางฟ้าล้อมรอบคุณ และโอบกอดคุณด้วยความรักอันบริสุทธิ์ เชิญคุณทำให้บ่อย เท่าที่คุณทำได้ เพื่อเรียกหาเรา อาณาจักรนางฟ้า ให้ล้อมรอบ โอบกอด ชำระให้คุณด้วยความรัก ขอเชิญคุณหายใจเข้าลึกๆ นำเอาความรักเข้าสู่ตัวคุณ สูดความรักจากภายนอก จากอาณาจักรนางฟ้า จากไกด์ของคุณ สูดความรักจากจิตวิญญาณในตัวคุณ จากความรักของผู้สร้างที่อยู่ในตัวคุณ และหายใจออก เข้าสู่ความเป็นตัวคุณ ลองนึกภาพว่า คุณกำลังเติมเต็มทั้งตัว ร่างกาย ช่องออริก และอื่นๆ ด้วยความรัก ทุกแง่มุมของการเป็นอยู่ ตอนนี้กำลังโหยหาความรัก ความรักคือวิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็น ในช่วงเวลานี้ เพื่อช่วยในการเลื่อนระดับของคุณ มีเหตุผลที่ต้องการความรักในเวลานี้ เพราะจักระหัวใจที่สูงขึ้นกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อัปเกรด และกระบวนการบำบัดรักษา จักระของหัวใจนั้นกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความรัก สนับสนุนคุณในการแสดง และเป็นพื้นที่แห่งความรัก จักระหัวใจเก็บความทรงจำบาดแผลบางอย่าง ที่ให้บริการคุณ และบางส่วนที่จำเป็น หรือจำเป็นต้องได้รับการแก้ไข จักระหัวใจของคุณกำลังเปลี่ยนเป็นโรงไฟฟ้า ที่คุณเป็น สู่แรงสั่นสะเทือนของความรักอันทรงพลัง ที่เป็นจิตวิญญาณและแก่นแท้ของคุณ จักระหัวใจที่สูงขึ้น สนับสนุนการบูรณาการของความรัก ของจิตวิญญาณ และภูมิปัญญาของจิตวิญญาณ ผู้สร้าง ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่บาดแผล จะถูกเปลี่ยนและคลายออก จักระหัวใจ จะมีพลังความรักภายในตัวคุณ และการรักตัวเอง จะเสริมพลัง และด้วยเหตุนี้จักระหัวใจเป็นแกนหลัก ของการเติบโตฝ่ายวิญญาณ และความเป็นจริงของคุณ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของมัน จะงดงามยิ่งใหญ่ และอาจถึงกับเขย่าโลก นี่คือเหตุผลที่ฉันมีสิทธิ์ การเปลี่ยนแปลงนี้ จักระหัวใจระเบิดและระเบิด มันอาจรู้สึกราวกับว่า จักระหัวใจ ทำทั้งสองอย่าง มันแหลกสลาย พังทลาย พังทลาย มันอาจจะเหมือนกับว่าจักระหัวใจของคุณกำลังระเบิด ด้วยพลังที่คุณรู้ ว่าเป็นความรักของคุณ รักตัวเอง รักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่บริสุทธิ์ของคุณ และความรักที่ดุเดือดของคุณ พลังแห่งความรักของคุณ กำลังรุ่งโรจน์ และมันรู้สึกราวกับว่า มันเป็นการระเบิด เหมือนกับจักระหัวใจของคุณ กำลังขยายออก แผ่พลังออกมา และการปรากฏตัวของมัน จักระหัวใจของคุณ จะกลายเป็น พื้นฐาน มีพื้นฐานมากขึ้นกว่าที่เคย ในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ และแม้กระทั่งในความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ หมายความว่าคุณจะรับรู้ถึงพลังแห่งความรัก เมื่อคุณแสดงความรัก มันจะเป็นพลังสำหรับคุณ และผู้อื่น จะมีผลกระทบ คุณจะอ่อนไหวต่อความรักมากขึ้น และอาจถึงขั้นบาดแผลแห่งความรัก คุณจะรู้สึกถึงความรักของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกได้ถึงการถูกปฏิเสธจากผู้อื่นด้วยความเจ็บปวดที่มากขึ้น คุณอาจสังเกตเห็นว่า รูปแบบความคิดช่วยเสริมพลังจักระหัวใจของคุณ หรือบทขยี้มันได้อย่างไร สิ่งง่ายๆที่คุณทำ พูดหรือคิด มีผลกระทบต่อความรักที่คุณแสดงออก ธรรมชาติอันทรงพลังที่กว้างขวางของการเป็นอยู่ และวิธีที่คุณยอมให้ความรักเป็นอิสระ และการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ในช่วงเวลานี้จักระหัวใจระเบิดและระเบิด มันเป็นเวลาของการรักษาแผลเก่า และดูแลตัวเอง หัวใจ ความรัก และพลังของคุณในขณะที่ตระหนักว่าคุณกระทำและตอบสนองต่อผู้อื่น ในความเป็นจริงของคุณ คุณอาจจะสามารถเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือตัวคุณเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกราวกับว่าคุณกำลังร้องไห้ให้กับโลกทั้งใบ เนื่องจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่กำลังประสบอยู่ ความอ่อนไหวของจักระหัวใจของคุณ เมื่อมันขยายออกและการก้าวเข้าสู่อำนาจของคุณ อาจทำให้คุณรู้สึกเป็นภาระกับบาดแผล ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานของผู้อื่นในโลก บางทีตัวคุณเอง คุณจะคุ้นเคยกับความอ่อนไหว มันจะวิวัฒนาการ และคุณจะไม่รู้สึกแบบเดียวกับที่คุณรู้สึกในตอนแรก เมื่อจักระหัวใจระเบิด ระเบิด และแปลงร่างเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสัมผัสได้ถึงความอ่อนไหวมากที่สุด คุณจะอ่อนไหวต่อโลกรอบตัว และภายในตัวคุณ เมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น ความอ่อนไหวจะลดลง เพราะพลังของคุณจะเข้ามามีบทบาท คุณอาจรู้สึกได้รับการดลใจให้ฉายความรักอันทรงพลังของคุณ แบ่งปันกับผู้อื่น นำไปปฏิบัติ ใส่ไว้ในความคิด และเพื่อแสดงพลังแห่งความรักของคุณ สิ่งนี้จะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อจักระระเบิดและระเบิด บาดแผลจะหายเป็นปกติ จึงสร้างจักระหัวใจขึ้นใหม่ จักระหัวใจที่สูงขึ้นนั้น สอดคล้องกับความเป็นจริง จิตวิญญาณของคุณ ผู้สร้างและทุกสิ่งที่เป็นชะตากรรมของการเดินทางฝ่ายวิญญาณของคุณ ดังนั้นคุณจะได้สัมผัสกับจักระหัวใจของคุณที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ด้วยพลังแห่งความรักของคุณ จักระหัวใจของคุณจะยืดหยุ่นมากขึ้น คุณจะสามารถรับมือกับบาดแผลที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิตจริงของคุณได้มากขึ้น คุณจะสามารถเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่ยังคงอยู่ในอำนาจของคุณ คุณจะสามารถนำการรักษามาใช้ได้เมื่อจำเป็น และจำเป็นสำหรับตัวคุณเองและผู้อื่น คุณสามารถทำอะไรได้บ้างในระหว่างนี้ ขอเชิญคุณในบ้าน หรือที่ใดก็ตาม แม้ว่าคุณจะอยู่ในความคิดที่จะสร้างพื้นที่แห่งความรัก พื้นที่ที่คุณสามารถนั่งหรือเป็นได้ ที่คุณรู้ว่ามีความรักในพื้นที่นี้ เตือนคุณให้รักตัวเอง วาดบนความรักของจักรวาลของผู้สร้าง วาดบนความรักของผู้สร้าง เติมตัวเองด้วยความรัก และใช้เวลาในแต่ละวัน ให้รู้ว่าคุณกำลังชำระในความรัก และความรักนั้นคือพลังของคุณ คุณอาจพบความอ่อนโยนภายในจักระหัวใจของคุณ หากเป็นกรณีนี้ให้นั่งกับมัน รับรู้ หายใจเข้าลึกๆ เมื่อสังเกต ถ้าแผลเก่ากลับมา ปล่อยออกไป ให้หายใจเข้าลึกๆ นั่งกับมัน แล้วสังเกต คุณอาจต้องการถามบาดแผลสำหรับข้อความของพวกเขา สิ่งที่พวกเขาต้องการให้คุณเข้าใจหรือแก้ไข หรือการดำเนินการใดๆที่จำเป็น คุณอาจพบว่าตัวเองรู้สึกอ่อนไหวอย่างไม่น่าเชื่อ ต่อโลกรอบตัว และหากเป็นกรณีนี้ให้ปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ หรือรู้สึกอ่อนแอ ในขณะที่คุณนั่งอยู่ ในห้วงแห่งความรักนั้น โดยรู้ว่าคุณได้รับการสนับสนุน จากเสาหลักแห่งความรัก ความรักในอาณาจักรแห่งทูตสวรรค์ ความรักของผู้สร้าง และความรักของคุณเอง คุณอาจได้สัมผัสถึง ความรู้สึกในจักระหัวใจของคุณอีกครั้ง นั่งกับสิ่งเหล่านี้ สังเกตพวกมัน ดูว่าคุณได้รับการสนับสนุนและเป็นความรัก ก่อนที่คุณจะเสร็จสิ้น กระบวนการจินตนาการกับความรู้สึก รับรู้จักระหัวใจของคุณ และอัปเกรดใหม่ ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ความรักที่ไร้เงื่อนไข การรักตัวเอง และความรักที่กระตือรือร้นของคุณ แนวทางปฏิบัติเหล่านี้จะสนับสนุนคุณให้ก้าวผ่านขั้นตอนของการขึ้นสู่สวรรค์ และการเปลี่ยนแปลงนี้ มันเป็นเวลาที่จะรักตัวเองให้มาก ละเอียดอ่อนให้มาก ให้กำลังใจ อ่อนโยนให้มาก และเรา จะทำเช่นเดียวกัน เรารักคุณอย่างไร้เงื่อนไข ขอขอบคุณ